ICU Anime สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับชุด Base Set 01 นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ เราได้แนะนำในส่วนของ Preview Card ทั้งเซตไปแล้วว่าเจ้า Base Set 1เนี่ยในกล่องมีอะไรบ้าง มีทั้งธาตุหลักอะไร แล้วก็ตัวหน้ากล่องหรือว่าธาตุต่างๆนะครับที่น่าสนใจ และสำหรับคลิปนี้ครับผมเรามาดูในส่วนของตัวละคร ซึ่งตัวละครเนี่ย ถ้าเทียบกับ Starter Set 01 นะครับ Base Set 01 เนี่ยให้มาแค่ 2 ตัว แต่ว่าจะมีตัวละครซ้ำมาตัวหนึ่ง ซึ่งด้านขวาเนี่ยเราจะเห็นแล้วแหละว่าเป็นเจ้าเร็กซ์ ส่วนตัวใหม่ก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับ เจ้าเอโด ทีนี้ ใครหลายคนนะครับที่กำลังตามหาการ์ด ตัวละครใหม่อย่างเจ้าเอโดนะครับใน Base Set 01 ก็มีนะครับวางจำหน่ายไปแล้วนะครับ พร้อมกับ Starter Set 01 ก็เอามาเสริมเอามาเล่นกันได้เลย แล้วก็ที่สำคัญเลยบอกว่าเจ้า Base Set 01 เนี่ย ถ้าเราเปิด 3 กล่องเราก็สามารถจัด deck ได้เลยทันทีนะ เพราะว่า มีในส่วนขององค์ประกอบต่างๆ ครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร การ์ด skill หรือว่าธาตุดินธาตุลมนะครับ ก็จะมีตัวหลักๆ อย่างเจ้าตัวหน้ากล่องนี้ครับ ที่หลายคนขนานนามว่าเป็นตัวตีกวาดสนามนะครับ เดี๋ยวในส่วนของธาตุ ตัวเนี้ยธาตุลมนะครับ เราขอแยกไว้คลิปต่อไปแล้วกัน คลิปนี้เรามาโฟกัสตัวละคร ซึ่ง ตัวละครเนี่ยมีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน หลายคนจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ กับเจ้าเร็กซ์ อยู่แล้วนะครับว่า มีเอฟเฟกต์อะไรเราก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้ลองเล่นไปแล้ว ได้ลองใช้เจ้าเร็กซ์ไปแล้ว เพราะว่าใช้งานง่ายๆ เรางั้นใช้งานง่ายแบบนี้เรามาทบทวนเอฟเฟกต์ของเจ้าเร็กซ์ ก่อนดีกว่านะครับ เจ้าเร็กซ์ ON นะครับ เอฟเฟกต์ของมันก็คือ คู่แข่งนะครับทิ้งการ์ด1ใบจากนั้นนะครับ เรา search skill card จากกองเรานะครับ ขึ้นมือแล้วก็สลับกองนั่นเองหมายความว่าอะไรหมายความว่า เมื่อสั่งใช้งานนะครับหงายการ์ดตัวละครเนี่ยถูกหงายอยู่บนสนามแล้วถูกแล้วถูกต้องไหมฮะโอเค เราสั่งใช้เอฟเฟกต์เลยก็บังคับ ให้คู่แข่งนะครับทิ้งการ์ด1ใบ จากนั้นเราก็ search skill card นะครับ ขึ้นมือเท่านั้นเอง ง่ายๆเลยเจ้าเร็กซ์ก็เรียกได้ว่าเป็น basic พื้นฐานนะครับ ใครที่ เพิ่งฝึกเล่นหรือว่าอยากใช้การ์ดตัวละครง่ายๆนะครับ ก็เลือกไปเลยเจ้าเร็กซ์เล่นง่ายดีครับ ทีนี้มาที่ตัวด้านซ้ายบ้างละ ตัวด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นตัวละครใหม่ประจำ base set 01นะครับ ก็คือเจ้าเอโด เอฟเฟกของเขาก็คือเลือกไดโนเสาร์ของเรา1ใบนะครับ ใน turn นี้ไดโนเสาร์ที่เราเลือกบนสนามนะครับ ถ้าแพ้การต่อสู้ ก็ไม่เสียพลังชีวิตนะครับ เอาง่ายเลยก็คือสมมุติว่าเรามีไดโนเสาร์บนสนาม1ตัว เราก็สั่งใช้งานเอฟเฟกต์เจ้าเอโดะนะครับ ทำให้ไดโนเสาร์ตัวนี้ไม่แพ้จากการต่อสู้นะฮะ เมื่อไม่แพ้จากการต่อสู้เราไม่เสียพลังชีวิต เพราะปกติสมมุติว่าถ้าเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ตายจากสนามนะครับ ก็จะเสีย 1 พลังชีวิตนั่นเอง นอกจากไม่เสียพลังชีวิตแล้วนะครับ เรายังได้ทำการ search skill card จากกองขึ้นมือของเรา1ใบนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัว เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ที่จะเข้ามา support ธาตุดิน เราสามารถไป mix กับ ไดโนเสาร์เลเวลสูงๆได้ของธาตุดินนะครับ ที่อย่างเลเวล4 5 6 ก็จะมีเอฟเฟกต์ตายตัวอย่างเช่นการเผา life point ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ยิ่งเราอยู่บนสนามนานเท่าไหร่นะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็จะเสีย point มากขึ้นเท่านั้น เจ้าเอโดก็เข้ามาเสริมในส่วนของตัวนี้ได้ดี แล้วก็ search skill card เป็น basic พื้นฐานของตัวละครอยู่แล้ว ทีนี้การ์ดตัวละครเนี่ย กล่องนี้จะให้มาแค่ 2 ตัว ซึ่งต่างจากกล่องที่แล้วเนอะ base set 01 ก็จะมี เพิ่มมา base set 01 ก็จะมีเจ้าริวตะนะครับ แล้วก็ด็อกเตอร์ แล้วก็เจ้าเล็ก ทีนี้พอมาเป็น base set 02อ่ะโทษครับ base set 01 ก็จะเป็นเนี่ยครับ 2 ตัวอย่างที่เราเห็น เท่ากับว่า Starter Set 01 Base Set 1 นะครับ ก็จะมีตัวละครโผล่มาทั้งหมด 4 ตัวแล้ว ส่วนการ์ดตัวละครก็ย้ำกันอีกนิดนึงเนอะว่าเวลาการเล่นนะครับ ใส่ deck ได้แค่ใบเดียวเท่านั้น แล้วก็ใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับ เมื่อใช้แล้วก็คว่ำมันลงนะครับ ง่ายๆเลย นี่ เห็นกันชัดๆอีกทีนะครับว่าการ์ดตัวละคร คู่นี้หาได้ใน base set 01 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะมี base set 02 และ 3 ออกมาแล้ว ที่สำคัญมีการ์ดเจ๋งๆ แล้วก็เล่นได้ advance มากขึ้นนะครับ ยังไงติดตามให้ดีเดี๋ยวเรามารีวิวแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับตัวละคร ก็มีประมาณนี้ก็คือเจ้าตัวเล็ก เร็ก กับเอโดะนะครับ ก็ใครที่ กำลังอยากเปลี่ยนตัวละครนะครับ ไปเล่น ในรูปแบบอื่นๆนะครับ จาก Starter Set 01 มาเป็น Base Set 1 นะครับ ก็ลองเอาเจ้าเอโดะไปเล่นครับ รับรองว่า co กับธาตุดินนี่สนุก แล้วก็ใครอยากรู้นะครับว่าการ์ดที่เราจะเล่นกับเอโดะเนี่ย น่าติดตามยังไงครับ ติดตามคลิปต่อไปได้เลย เราจะมี 5 ดาวเด่นนะครับ ประจำ ธาตุดินของกล่อง base set 01 และเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมตามไปนะ ขอบคุณนะครับ และอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ที่แฟนเพจนะครับ ICU Anime แล้วก็หลักๆเลยอย่าลืมเข้ามาที่ Thai Dinosaur King นะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ มากมายเกี่ยวกับการเล่นการ์ดที่เป็น special เฉพาะนะครับ แล้วก็มีเกมสนุกๆ จากทางเพจ Dinosaur King นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันละกัน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิป และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ Facebook ครับ search ได้เลยหาคำว่า ICU Anime เข้าไปทักทาย say hi กันบ้างนะครับ สวัสดีครับ